ต้าร์บาร์เบอร์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องบาร์เบอร์และชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาอยู่กับช่างรีวิวนะครับผมเรื่องปัตตาเลี่ยนเนี่ยก็เราจะนำมารีวิวกัน มีรุ่นไหนที่น่าสนใจนะครับเราจะนำมารีวิวกันในช่วงของช่างรีวิวนะครับผมและวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัวนี้นะครับ VGR นะครับ V-035 นั่นเองนะครับก็แน่นอนนะครับ VGR ตัวนี้ก็นะครับออกมาในลักษณะของสายเขียวนั่นเพื่อนนะแล้วก็กระเป๋าเนี่ยคือค่อนข้างที่จะ ดูดีนะครับเห็นไหมครับออกแบบมาดูดีมากเลยนะครับผมข้างหน้าก็ รูปทรง body ประมาณนี้นะเพื่อนนะประมาณนี้นะครับผมก็เห็นไหมครับ ด้านหลังนะครับก็จะ มีนะครับเขียนบอกรายละเอียดประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับ ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับว่าสเปคเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคนะครับเรามาแกะกันเลยนะครับแต่ตัวนี้ผมชอบอย่างหนึ่งนะเพื่อนนะคือว่ามัน ค่อนข้างที่จะแบบ ทำให้เราแกะได้ง่ายนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเอากระเป๋าเนี่ยไปใช้ได้ง่ายเหมือนกันนะ เห็นไหมครับเวลาเราแกะออกมานะครับ นี่นะครับ เนี่ยคือเราสามารถที่จะทิ้งได้เลยนะเพื่อนนะคือมันค่อนข้างดีอะครับ นะครับผมและเราก็มีกระเป๋าคือแบบ เขาทำมาเพื่อต้องการที่จะแถมกระเป๋าให้เราด้วยนะครับแล้วก็เอามาแบบใช้ได้จริงนะดูสิครับ คือแบบ สวยอะครับแล้วก็เนี่ย คืออันนี้เป็นโลหะนะครับกระเป๋าตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยครับ เป็นโลหะนะครับเพื่อนเนี่ย คือค่อนข้างจะแข็งแรงมากนะครับแล้วก็ ตัว นี้นะครับ คือมันค่อนข้างที่จะคือทำดีอะครับพูดง่ายๆว่าทำดีเลยนะครับเป็นโลหะเนี่ยทั้งหมดนะครับฐานคือแบบดูสิครับ แค่กระเป๋าก็แบบ สวยหรูมากแล้วนะครับเพื่อนโอเคนะครับพอเราเปิดมาข้างในนะครับเราจะเห็นฟันรองนะครับมีฟันรองแถมมานะครับเบอร์1 2 3 4นะเพื่อนนะก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของปัตตาเลี่ยนอยู่แล้วนะครับที่ต้องมีฟันรองแถมมาให้เราด้วยนั่นเองนะครับต่อมานะครับ คู่มือนะครับผมคู่มือนี้ก็ถือว่าน่าจะไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่นะแล้วก็นี่นะครับผม ได้ สายชาร์จด้วยเพื่อนนะครับโอ้แน่นอนนะครับซื้อปัตตาเลี่ยนไม่ได้สายชาร์จนี่มันก็ยังไงอยู่นะนี่นะครับ คือสายชาร์จค่อนข้าง คือใหญ่นะครับเห็นไหมครับ ค่อนข้างดีอะครับ ค่อนข้างดีค่อนข้างใหญ่นะสายยาวประมาณ2 เมตรนะครับ ต่อมานะครับ น้ำมันนะครับ แต่น้ำมันรู้สึกว่าจะให้มาน้อยนะครับ น่าจะให้มาเต็มขวดบ้างนะครับแล้วก็นี่นะครับแปรงปัดนะครับมาตรฐานนะครับจากนั้นเรามาดูเจ้าตัวพระเอกกันบ้างนะเพื่อนนะ นี่เลยนะครับผมเจ้าตัว VGR นะครับตัวนี้เนี่ยก็ออกมาคล้ายๆกับของ Kemei เลยนะครับแต่ว่าเป็น VGR นะครับผมเป็น body ที่ค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากนะครับผมอยากให้เพื่อนๆดูข้างในก่อนนะครับ ข้างในกล่องนะเห็นไหมครับอุ้ยแบบทำดีมากนะครับ ไม่ว่านะครับผมทำดีผมไม่ว่าแต่ว่าดูสิครับ คือเราสามารถที่จะ ถอดได้ด้วยนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ เราสามารถที่จะถอดได้นะครับ นี่ครับผมถอดได้นะครับเห็นไหมครับ ถอดกระเป๋านะครับ แบบนี้นะฮะด้วยนะ เห็นไหมครับเราสามารถที่จะถอดนี้ได้นะครับโอ้ถือว่าดูดีมากนะครับ กระเป๋าก็สามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้นะครับ สรุปคือซื้อกระเป๋าก็พอนะครับผมไม่ใช่แล้วนะครับโอเคนะครับ เรามาดูเจ้าตัว body กันบ้างนะครับเพื่อนนะเห็นไหมครับโอ้ body ค่อนข้างสวยงามเนี่ยตัวนี้เป็นโลหะนั่นเพื่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งบนและทั้งล่างนะครับน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับออกไปทางในเรื่องของมีสายนะครับน้ำหนักคล้ายๆกับมีสายนั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ย ฟันนะครับเห็นไหมครับเป็นฟัน standard นั่นเพื่อนนะก็ถือว่าฟันตัวนี้เนี่ย ก็เป็นมาตรฐานนั่นเองนะครับฟันเป็นมาตรฐานนะครับก็เดี๋ยวเราเปิดเครื่องดูนะครับ เห็นไหมครับว่า เสียงค่อนข้างนิ่มนะครับ เสียงค่อนข้างนิ่มนะครับแล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยคือ ไม่ได้ดังมากนะครับ มอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์ โรตารี่นะเพื่อนนะ รอบอยู่ที่ 6,000 RPM นะครับหรือว่ารอบของมอเตอร์นะครับในการหมุนของมอเตอร์นะครับผม ก็ถือว่า เสียงไม่หนวกหูนะครับ เรื่องของโลหะนะครับ body นะครับที่เป็นโลหะแบบนี้นะมันจะช่วยในเรื่องของการดูดซับเสียงนะครับทำให้เสียงไม่ดังนะครับก็ถือว่าดีนะครับตัวนี้นะ และต่อมานะครับตัวนี้เนี่ย เป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับผมตัวนี้ใช้งานอยู่ที่3ชั่วโมงนะครับผม3ชั่วโมงเต็มเลยนะเห็นไหมครับค่อนข้างสวยนะคล้ายๆกับเจ้าตัว100 ปีเลยนะ นะครับใช้เสร็จก็ชาร์จไว้นะครับแบตจะได้ไม่หมดนะครับอันนี้ก็ถือว่า แบตก็กำลังดีนะครับไม่ได้ ใช้งานต่ำจนเกินไปนะใช้งานตั้ง3ชั่วโมงก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับผมเป็นคนที่ใช้แบบมีสายอยู่แล้วอยากใช้ไร้สาย ผมแนะนำว่าตัวเนี้ยค่อนข้างโอเคนะครับคือใกล้เคียงกันแต่ว่าไร้สายนี่ครับผมความแรงก็ใช้ได้นะครับตัวนี้เหมาะคนที่เป็นมืออาชีพนะเพื่อนนะนะครับมืออาชีพเนี่ยแนะนำเลยนะครับคนที่ตัดผมแล้วนะครับผมตัดผมทุกวันเนี่ยตัวนี้เหมาะกับคุณนะครับเพราะว่าน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับเจ้าตัวของมีสายนั่นเองนะครับก็ถือว่าเอาตัวนี้ไปไม่ผิดหวังนะครับพอรอบก็แรงนะครับฟันก็คมนะครับผมแล้วคนที่ตัดผมเองที่บ้านนะครับใช้ตัวนี้ได้ไหมหรือว่าฝึกตัดอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับตัวนี้แนะนำนะครับฝึกตัดเองที่บ้านเอาไปใช้แบบสวยหรูดูดีนะครับ โอเคนะครับใช้ได้นะครับตัวนี้นะเครื่องแรงดีนะครับแล้วก็ฟันคมราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับไม่ได้เหมือนกับแบรนด์ที่เป็นแบรนด์เจ้าตลาดเขานะครับอันนี้ราคาเนี่ยค่อนข้างสูงแต่นี่ราคาอยู่ที่หลักร้อยนะครับเพื่อนก็ถือว่า น่าซื้อมาเล่นนะครับมาใช้นะครับโอเคเลยนะครับ ตรงนี้นะครับมีปุ่มนะครับการปรับนะครับเพื่อน การปรับของเขาเนี่ยมีปุ่มบอกระดับด้วยนะครับ ถือว่าดีนะครับเวลาที่เราไล่เฟสนะครับ ก็ปรับระดับตามปุ่มให้แม่นยำเลยนะครับเพื่อนนะ เห็นไหมครับ โอเค ดูใกล้ๆกันก่อนนะครับก็ถือว่า สวยนะครับ เห็นไหมครับปุ่มปรับระดับ คือค่อนข้างที่จะ ดีนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ย ทำงานได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เปิดเครื่องนะครับ นี่นะครับ body นะครับโลหะ ค่อนข้างสวยงามนะครับเพื่อนๆนะที่เป็นมืออาชีพเนี่ยเราอยากจะใช้แบบไร้สายแต่ว่าใกล้เคียงน้ำหนักที่มีความใกล้เคียงกับมีสายเนี่ยตัวนี้เอาไปใช้ได้นะครับแต่ว่าคนที่เอาไปเรียนตัดผมนะครับเป็นช่างใหม่เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะไปทางมีสายก็คือน้ำหนักค่อนข้างที่จะหนัก กว่าปัตตาเลี่ยนปกตินั่นเองเนี่ยเพื่อนนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ความรู้และก็เลือกซื้อปัตตาเลี่ยนให้เหมาะกับการใช้งานของเราจริงๆนะครับเพราะว่าแน่นอนนะครับปัตตาเลี่ยน1ตัวนะครับแล้วก็ต้องใช้ไปให้มันคุ้มค่าเงินของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกซื้อปัตตาเลี่ยนให้ ถูกใจเราและก็ตรงตามความต้องการของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับเราจะได้ใช้มันอย่างมีความสุขใช้มันไปได้ทุกวันนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว VGR ตัวนี้นะครับผมเพื่อนนะ โอเคนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะครับและคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรอีกนะครับและมีคลิปอะไรให้เพื่อนได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมนะครับ กดเลย กดเลย กดเลย